บ่มีมอง ปมความหลังเท้ากี่ หน้าสุลี ยังจำจือ
นาสุรี
ชานนคือทารกหน่อยอยู่ใน ท้องก้อนพี่ไป
ชานนลูก
มาเอาไม่ก็บ่ได้ มาเอาไม่ก็บ่ ได้ ไผ ก็ว่าพระองค์ตาย
นาสุรี
องค์ชายลงมาบังทาง อ้อยเอาพลังทรง อันความหวังกะเลยสิ้นสิของมือ กับพี่
นาสุรี
สิทาพี่ก็บ่ได้ก็เลยเฝ้าแต่งงาน ย่านลูกน้อยบ่มีพอน้ำเขา ก็เลยเอา ชาคิด พี่ยาเสี สังนอง
บ่ความจริงของนาสุรี
องค์ชายลองอภัยให้ หน้าอาสุลี มาได้ สวย
สุรี
พี่ปกปิดบังตัว
เจ้า
ย้อนเหตุผล หากลูกน้อย อยู่ในท้อง มอมพนา เอ่ยพี่เอ๋ย เสด็จพี่ไปค่ะ เสด็จพี่สิว่านาสุรีสัวกันยัง ที่นาสุรีทำไปทั้งหมด ก็เพื่อลูกชานนท์
เสด็จแม่ นี่มันเรื่องอีหยังกันพะยะค่ะเสด็จพี่ ชานนท์สับสนไปหมดแล้วพะยะค่ะ
ชานนท์ลูกหลาน
เสด็จแม่
แม่ขอโทษ แม่ขอโทษที่ปกปิดความจริงเจ้ามาโดยตลอด
ความจริง
พ่อที่แท้จริงของฉัน นั่นก็คือองค์ชายกฤษดานะลูกหลา
เสด็จพ่อกิษดา
แลนไปหาเลย
ไม่รู้
กูบ่ยอม เป็นตายไล่ดีจังเลยม่อมฉันก็บ่ยอมไปอย่าง เรื่องมันมาหอดมือนี่แล้ว เสด็จพ่อ ต้องเห็นใจม่อมฉันนะพ่ะยะค่ะ
ชาคริต คิดให้ดีนะลูก ตั้งสติให้ดี พ่อเป็นห่วงเจ้า
เสด็จพี่เพคะ
มึงบ่ต้องมายุ่งใกล้กู
ฟังวีหวาบอกก่อนเพคะ
มึงจะเอาอย่าง
เสด็จพี่เศร้าเศร้าสั่งบาปสั่งกรรมนะเพคะ ว่าเขาก็มาเอาเมียเอาลูกเขาไปแล้วก็ปล่อยเขาไปอยู่น้ำกันส่วนเฮากับมีครอบครัวของเฮาคือเก่านะเพคะ
นะ มึงบ่ต้องมาเอาน้ำกู กูซัวยอดมึงอะไรอีหวา มึงมึงสารลูกมึงเนี่ยไปยังไงน่ะ นาอัปลักษณ์มึงแย่งแบบมึงจะบ่ไหลให้อีปอบมึง มึงไปเลย เอามันหนี เอามันหนีแม่
หยุดได้แล้วชาคริต การกระทำของเจ้ามันซัวเกินมนุษย์ พี่ขอให้เจ้าหยุดความอาฆาต แล้วคืนเมียกับลูกมาให้พี่ เพราะว่าชานนท์เป็นลูกของพี่กำนันสุรี แม่
องชาย องชายเป็นหยังคือว่าแบบนี้แล้วบุพาลูกของอีฉันเด้เจ้าไปไว้ซ้าย
แม่ผมประกาศครับ บุพภาก็คือเมียของผมคือกัน ถ้าผมมีแม่กับบุพภา ผมก็คงต้องตายไปแล้ว จังไหนผมก็หักบุพภาคือเก่าละครับแม่
เสด็จพี่บ่ต้องเป็นกังวลนะเพคะ บุปผารู้เรื่องและยอมรับเข้าใจได้ทุกอย่างเพคะเสด็จพี่
ไอ้เขาเลย แมน
ชาคริต
ผมเขาสุดท้ายเลย
หยุดบ้าคลั่งได้แล้ว พ่อคืนให้เจ้าครองราชย์ บ้านเมืองคงพังพินาศ นับตั้งแต่นี้เป็นต้นไป เมืองคีรีรัตน์ พ่อสิมอบให้กฤษดาเป็นคนครองราชย์แทนพ่อ ส่วนเจ้าหมดสิทธิ์
กูบ่ยอม เสด็จพ่อ ในเมื่อกูบ่มีความสุขกูสู้มาจนฮอดมื้อนี้ล่ะกูบ่ได้มันก็บ่มีบักหนาไหนได้กูสิบ่ยอมให้กูมีความสุขคนเดียว กูบ่ยอม
ชาคริต
ในขณะนั้น
ตั้งสติลูก
ฝนบ่ตกฟ้าบ่แรงก็มีผ้าพาลง สวดสวดนะจ้าบ่ต้องตายมาเลยซอยกัน